อยากให้พระอาจารย์เล่าประวัติ ส่วนตัวของพระอาจารย์ให้พวกเราฟังค่ะคุณครูก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพระอาจารย์ก็มองดูแล้วพระอาจารย์ก็อายุยัง ไม่หลายพรรษานะคะทำไมพระอาจารย์ยัง ดำรงอยู่ใน พระธรรมวินัยแล้วก็บวชได้โดยมีความสุขเห็นไหมนักเรียนมองดูพระอาจารย์นะคะหน้าตาอิ่มเอิบมีความสุข นะคะ
อนุโมทนาสาธุการพระอาจารย์ก็เป็นบุคคลธรรมดาเหมือนเรา แต่ก่อนก็กลัวผีด้วยและไม่มีความมั่นใจเอาเฉลยแต่สิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์มีก็คือ ความขยัน ตั้งใจเรียนหนังสือมากๆนักเรียนป.1 ชั้นที่1สอบได้ที่1เลยเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์ตั้งใจมาตลอดตลอดตลอดจะมีพี่สาวเรียนก่อนกลางคืนอ่านหนังสือตัวเองจบทำการบ้านเสร็จแอบอ่านหนังสือของพี่สาวนะรู้ล่วงหน้าไปแล้วว่าชั้นนั้นเขาเรียนอะไรกันศึกษาศึกษาศึกษาไปเราก็เหมือนกันนะอย่าอยู่แค่ความรู้ในขอบเขตของตัวเองชั้นของตัวเอง หัดออกนอกกรอบเสียบ้างเรียนรู้ให้มากสร้างความเป็นให้มากและจะฉลาดเชื่อพระอาจารย์อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ชอบกับพุทธศาสนามาตั้งแต่เป็นเด็กถ้าได้เข้าวัดอย่างเราจะมีความสุขมากไปหาหลวงปู่แม่ครูบาอาจารย์และสิ่งนี้อยู่ในใจตลอดตั้งใจเอาไว้ว่า ไปเที่ยวไปเพลิดเพลินหรือไปคบกับหญิงสาวคนใดก็จะไม่แต่งงานก่อนที่จะบวชการบวชต้องมาก่อนเมื่ออายุครบ20ตั้งใจเอาไว้ ใครรีบๆก็แต่งงานไปก่อนอนุญาตไปก่อนไปก่อนแต่สิ่งที่ตั้งไว้ในใจคือการบวชอยู่จนถึงเวลาบวชนะพระอาจารย์ก็ได้ มาบวชที่วัดป่าหนองยาว ตั้งใจจะบวชแค่3 เดือนเวลามีน้อย หยุดหมดทุกสิ่งทุกอย่างเงินไม่จับโทรศัพท์ไม่ใช้ มีอะไรศึกษาให้หมดอ่านพระไตรปิฎกสวดปาฏิโมกข์ได้ ตั้งใจมากเต็มที่มากนะผลจากความตั้งใจนั้นส่งต่อให้มีความสุขอ่ะอีกสัก1 พรรษาเป็นพรรษาที่2ตั้งใจอีกมีความสุขอีกยังไม่อิ่มอีกสัก1 พรรษาพรรษาที่3ทีนี้พอมาถึงพรรษาที่3นี่แหละที่ทำงานไปตามแม่ก็ไปถามทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลยได้ตัดสินใจ อาจารย์เป็นช่างภาพ photographer นะถ่ายพวก travel พวกท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆกลับไปขายกล้องไปทำบุญชุดใหญ่ที่วัดท่าสุง ขายกล้องจักรยานภูเขาขายเสื้อผ้านำไปแจกแล้วก็บอกแม่ว่า เงินทองที่หาได้ตอนเป็นฆราวาสเป็นโยมเนี่ยให้แม่ก็แค่ความสะดวกสบาย แต่แม่ยังไม่ได้รับความสุขทางใจเป็นห่วงว่าลูกจะเกิดอันตรายเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปเที่ยวที่นี่จะเป็นอะไรไปหรือเปล่าดังนั้นเงินที่ให้แม่ ให้ความสะดวกในการใช้จ่ายแต่ลึกๆแม่ยังไม่มีความสุขยังเป็นห่วงลูกตื่นมากลางดึกเป็นอะไรไหมเนาะหน้าเทศกาลเดินทางมาดูข่าวรถเขาชนกันจะเป็นอะไรไหมแสดงว่า เงินที่หาให้แม่เนี่ยไม่ได้ให้ความสุขให้ความสะดวก ทำอย่างไรแม่จะมีความสุข แม่พูดคำหนึ่งว่าคิดถึงลูกบวชอยู่ที่วัดมีความสุขมาก ก็เลยจับประเด็นได้ ก็เลยบอกแม่ขอโอกาสอยู่ต่อ ที่ทำงานจะมาตามเนี่ยพระอาจารย์เห็นล่วงหน้าแล้ว สมมติว่าเขาจะมาพรุ่งนี้กลางคืนเนี่ยอาจารย์เกิดนิมิตแล้วเกิดความฝันแล้ว ขับรถสีอะไรมาจอดที่ไหนมากันกี่คนเขาจะมาพูดคำพูดว่าอย่างไร เอ๊ะเขาจะมาตามจริงหรือเปล่า ขอคำขาดจะรับคนใหม่รอมา3 ปีแล้ว ไปหรือไม่ไป จะจริงหรือเปล่าตื่นเช้ามาฉันข้าวเสร็จอาจารย์ไปนั่งรอที่นั่นมาจริงๆ จอดรถที่ตรงนั้นเดินมาที่นี่แล้วก็พูดแบบนี้อาจารย์ก็มีคำพูดเตรียมไว้หมดแล้วเขาก็อนุโมทนาด้วยหายกันไป20 กว่าปียังตามมาทำบุญที่นี่อีกดังนั้นความตั้งใจไม่ว่าจะทำสิ่งใดถึงความสำเร็จถ้าเราตั้งใจในทางโลกตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานแล้วก็จะสำเร็จการงานสำเร็จในทางโลกเจอบุคคลดีสิ่งของในสถานที่ดีการปฏิบัติสายกลาง แม่ครูไม่ได้เข้มงวดมากเคยเข้มงวดอยู่1 พรรษาไม่นอน3 เดือนเบลอไปหมดเลยนึกว่าบรรลุธรรมไม่ใช่อาจารย์เดินทางสายกลางสวดมนต์ทำวัดการขบฉันศึกษาพระธรรมวินัยวางจิตเป็นกลางความเป็นกลางนี่ทำให้เราอยู่ได้เรื่อยๆเพื่อนที่บวชด้วยกัน12 รูปหายหมดเลย บางรูปก็เกินไปปฏิบัติเกินบางรูปก็หย่อนไปก็หลุดเกินไปเนี่ย เวลามันดีดกลับเนี่ยก็หลุดไปเลยดังนั้นคำว่าทางสายกลางเนี่ยเยี่ยมยอดที่สุดวิเศษที่คุณที่สุดทุกคนนะครูอาจารย์ด้วยตอนนี้เรามีความสำเร็จเป็นครูเป็นอาจารย์แล้วจงวางใจเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกเรื่อง อดีตอนาคตเหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี่แล้วอยู่ตรงกลาง